ว้าวสวยมากค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมบอนสีที่ไม่แตกหน่อ ทำยังไงถึงกลับมาแตกหน่อแบบนี้แล้วก็เป็นพุ่มแบบนี้แบบรวดเร็วค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆนี่ ดูนะคะ แล้วแทงหน่อเยอะมากๆทำแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เยอะขนาดนี้เลยนะคะนี่ เยอะมากนะคะมาดูกันค่ะว่ากุหลาบแดงทำยังไงนะคะ สวยมากค่ะ ดูนะคะพุ่มใหญ่มากๆเลย ว้าวสวยจริงๆค่ะ และนี่ค่ะบอนสีของเพื่อนๆเหลือแต่กระถางแบบนี้หรือไม่ แล้วดูนะคะเนี่ย หัวก็จะอยู่ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะหัวจะลอยอยู่นะคะ แล้วกลายเป็นบอนสีของเราเนี่ยไม่แทงหลอดไม่แตกหน่อนะคะ เหตุผลนะคะเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะคะว่า บอนสีของเราเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะแห้งนะคะไม่ยอมแทงหน่อเลยวิธีการนะคะบอนสีของเราไม่แตกหน่อลองมาทำแบบนี้ดูนะคะเดี๋ยวกุหลาบแดงทำให้ดูนะคะว่าทำอย่างไรให้บอนสีของเราเนี่ยแตกกอขึ้นมาเพียบเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ และนี่ค่ะเพื่อนๆบอนสีของเราถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้นะคะ อีกนานมากนะคะหรือไม่ก็ก็แห้งไปเลยนะคะแล้วจะไม่ค่อยแทงหน่อนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองทำแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เราก็ลื้อขึ้นมาเลยนะคะนี่เห็นไหม หัวของเขาเนี่ยจะลอยอยู่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หัวอยู่แบบนี้นะคะเขานานมากนะคะกว่าจะแตกหน่อขึ้นมาเนี่ย เนี่ยค่ะเขาลอย นี่ค่ะ โอ้โหหัวใหญ่มากเลย ดูนะคะ แต่ว่าไม่ยอมแทงหน่อนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แทงก็จะได้ประมาณนี้นะคะดูหัวโอ้โหเยอะมากเลย ต้นนี้นะคะไก่สุดสงวนนะคะ หัวใหญ่มากทุกคน ดูนะคะเนี่ย หัวเยอะมากเลย หืม เยอะมากแต่ไม่ยอม แทงหน่อนะคะ นี่ค่ะ ว้าวมีไข่ด้วยนะคะทุกคนไข่เหมือนไข่บอนต้มเลยนะคะ ว้ายเยอะมากๆนี่ เห็นไหมโอ้โหหัวใหญ่มากเลย แล้วเยอะมากๆด้วยนะคะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆปล่อยไว้แบบนี้นะคะอีกนานค่ะกว่าจะได้บอนสีที่สวยนะคะ นี่เราก็ทำมาแบบนี้เลยนะคะ ใช้มือนี่แหละนะคะ สาเหตุที่เขาไม่ยอมแตกหน่อเพราะว่า เขาหัวเขาลอยนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ต้องอะไรมากเลยนะคะใช้ดินตัวเดิมนะคะ ใช้ดินตัวเดิมนะคะ แล้วก็โยงดินนิดนึงนะคะ เนี่ยเราใช้ดินตัวเดิม เราไม่ต้องรื้อออกนะคะ แต่เคล็ดลับมีอยู่ว่า เราใส่แร่ธาตุลงไปข้างล่างนิดนึง นะคะเราใส่แร่ธาตุเอาไว้ข้างล่างเนี่ยค่ะ ใส่เอาไว้สักช้อนหนึ่งนะคะ ช้อนเดียวพอนะคะใส่ไว้แบบนี้ แล้วก็ผสมดินเข้ากันแบบนี้นะคะ โยงดินแบบนี้นะคะ นี่ได้แล้ว แล้วเพื่อนๆก็หาดินอื่นมาเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะคะเนี่ย กุหลาบแดงก็เอาดินตัวนี้แหละค่ะใส่ลงไปด้วย นะคะ ดินที่มีใกล้ๆนี่แหละอะไรก็ได้ใส่ใส่ลงไป นะคะ อ่าเนี่ยค่ะ ทำง่ายมากของกุหลาบแดงอ่ะง่ายนะคะ แล้วเพื่อนๆก็นำตัวนี้นะคะ นำตัวนี้มาเลย แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ทั้งหัวแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้บอนสีของเราเนี่ยช้ามากๆเราแค่ ตัดจอมตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่ อ่า นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้คือเคยตัดจอมมาแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยดูดูนะคะ เนี่ยเคยตัดจอมมาแล้ว เนี่ยแบบนี้ห่วงเขานะคะ เหมือนว่า ถ้าเป็นไปได้นะคะ เนี่ย เขากรอบมากเลยนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก้อนใหญ่เกินนะคะเราอย่าใส่ลงไปก็ได้ อันนี้เราวางไว้ริมริมนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไว้แต่อันนี้เราไว้ตรงกลางเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ นี่ มีรากออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน นะคะ ดูนะคะ คือรากเขาก็จะน้ำไหม้หมดแล้วนะคะเนี่ย เราก็รื้อรากเอานี้ออกมานะคะ แล้วเราก็ตัดจอมแบบเดียวกันนะคะ อ่าตัดให้ใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาต้นนี้นะคะ ใส่ไว้ข้างๆแบบนี้ ส่วนอันนี้นะคะเราจะเอาไปเพาะอีกที่หนึ่ง อันนี้เราจะเอาแบบนี้ก่อนนะคะ หรือไม่เพื่อนๆจะใส่แบบนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะช้านิดนึงเหมือนกันนะคะ เนี่ย นี่หัวใหญ่นะคะหัวใหญ่มากถ้าอย่างนั้นเราก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ ต้องปาดเหมือนกัน อ่านี่ค่ะส่วนด้านนี้เราเอาไปเพาะอีกที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากระถางเล็กนะคะ อันนี้เราจะใส่ประมาณ อืม นี่ค่ะ เอาต้นนี้นะคะอันนี้เล็ก นี่ค่ะอันนี้เราใส่แบบนี้เลยถ้าแบบนี้นะคะจะโตเร็วเนี่ยแบบนี้โตเร็วนะคะ เพราะว่า เขาก็จะขึ้นง่าย เนี่ยเราก็ใส่ลงไปแบบนี้ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ที่จริงถ้าเราปาดแบบนี้นะคะเขาจะแตกไวมากเลยเพื่อนๆดีกว่าเรารอให้เขาขึ้นแบบนี้นะคะเขาขึ้นเร็วค่ะ นี่เสร็จแล้ว นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะหัวที่เหลือของ หัวที่เหลือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ ต่ออีกที่หนึ่งได้เยอะมากเห็นไหมคะดีกว่าเราปล่อยไว้ในกระถางแล้วปล่อยให้เขาเน่านะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมเสร็จแล้วเพื่อนๆหาแบบนี้มานะคะ รดน้ำไว้ตั้งตรงที่ ใกล้ๆกับน้ำนะคะแล้วเราก็รดเอาไว้นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็รดน้ำเลยนะคะ นี่ รดน้ำนะคะ หัวที่ลอยอยู่นะคะแล้วก็กดลงไปนะคะ ทำไว้แบบนี้นะคะ เหมือนกันทุกต้นนะคะ เนี่ย ใส่เอาไว้แบบนี้นะคะ เหมือนกันหมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆรอดูได้เลยนะคะไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะเพื่อนๆจะได้บอนสีที่แตกหน่อขึ้นมาเร็วมากๆเลย เดี๋ยวไปดูที่กุหลาบแดงทำเอาไว้นะคะเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ประมาณ สองเดือนไม่ได้นะคะเดือนกว่าๆนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะแตกขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วหน่อก็จะเยอะแบบนี้เลยค่ะเยอะมากๆเลยบอกได้เลยเดี๋ยวเพื่อนๆจะเต็มกระถางแล้วเราจะไปปลูกที่ไหนกันนะคะเพราะว่าเวลาเราขยายแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะได้หน่อที่เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยแน่นมากแล้วไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนนะคะเนี่ย เวลาเขาแตกเยอะแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าแน่นแน่นมากๆนี่ค่ะก็จะมีหลาย ต้นอยู่ในที่ทำเอาไว้นะคะก็จะขึ้นมาเป็นหัวแบบนี้เลยค่ะ ดูนะคะนั่นน่ะ เป็นหัวหัวรอบๆเลยนะคะแตกขึ้นมาเนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นมาตามรอบหัว บอนสีเลยนะคะเนี่ยขึ้นมารอบๆเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้คือหัวเดียวขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะแค่หัวเดียวนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆทำแบบนี้จะได้บอนสีที่เต็มกระถางแบบรวดเร็วแน่นอีดแบบนี้เลย นะคะ เนี่ยค่ะง่ายมากเลยแล้วเนี่ยค่ะเหมือนกันเลยนี่ อันนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆกุหลาบแดงก็ทำเอาไว้เนี่ยนี่กำลังขึ้นมาเพียบเลย นะคะนี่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 กำลังแตกขึ้นมาเยอะมาก นะคะนี่เยอะมากเลยแล้วดูนะคะนี่กำลังขึ้นแบบนี้เลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะกำลังขึ้นแทงหน่อมาเพียบเลยเนี่ย เยอะมากๆเลย ลองไปทำกันดูนะคะง่ายมากแล้วก็เป็นอะไรที่ได้เยอะมากๆด้วยนะคะดีกว่าเราปล่อยไว้ในกระถางแบบนั้นนะคะเพื่อนๆขยายพันธุ์ได้เยอะทีเดียวละค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันค่ะ เห็นไหมคะเวลาเขามีใบเยอะๆแล้วเขาจะสวยขึ้นนะคะ ทำทุกพันธุ์เลยนะคะทำได้แบบนี้หมดเลยแล้วก็ง่ายมากๆด้วยลองมาทำกันดูนะคะคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ